One two three <coughs> One two three สวัสดีครับ เอฟ ซี คำสาปฟาโรห์ทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับคำสาปฟาโรห์เนื้อหาใหม่ในฉบับที่ หกสิบแปด นะครับผม สำหรับความเดิมในตอนที่แล้ว ก็ถึงตอนที่ กษัตริย์เทรสนะครับผม พาเจ้าชายอิสมินไปดูสิ่งสิ่งของล้ำค่าของตนเองนะครับผม ซึ่งจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นหากในระหว่างรับชมมีเสียงแทรกเข้ามาทางแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเนื้อหาในตอนต่อไปของคำสาปฟาโรห์ฉบับที่ หกสิบแปด กันได้เลยครับ เจ้าชาย ข้าจะให้ท่านได้เห็นสิ่งล้ำค่าที่ข้ามีอยู่อะไรกัน สิ่งล้ำค่าที่ว่าอยู่ใต้ดินนี่หรือ เปิดประตูออก เจ้าชายเชิญเสด็จด้านในนะครับ แล้วสิ่งที่แอดมิน แล้วสิ่งที่เจ้าชายอิสมินเห็นนะครับ ก็คือ อะไรกัน เป็นม้าจริงๆหรือนี่ ใต้ดินนี้มีพื้นที่กว้างขนาดนี้ แต่ว่าเหตุใดกัน ถึงได้เลี้ยงม้าไว้ใต้ดินเช่นนี้ สมบัติล้ำค่าของกษัตริย์เทรสนะครับ ก็คือม้านั่นเองครับผม โอ้ แต่ว่าไม่เคยเห็นม้าที่สง่างามเท่านี้มาก่อน ช่างเป็นอาชาที่สง่างามยิ่งนัก ใช่แล้วเจ้าชาย อย่าเข้าไปใกล้มากจะเป็นการดีกว่า ม้าของกษัตริย์เทรสนั่นเองนะครับผม อะไรนะ มิได้มิได้ ม้าพวกนี้อารมณ์รุนแรงยิ่งนัก ที่อยู่ใต้กีบเท้าม้า นั่นคือเหยื่องั้นเหรอ นั่นมันโครงกระดูก หรือว่าจะเป็น อย่าบอกนะ ว่า ม้าพวกนี้นะอารมณ์รุนแรง ถ้าเป็นคนที่ไม่คุ้นเคยแล้วก็ มันจะจู่โจมเข้ามากัด และอาจทำร้ายถึงตายได้ ข้าเลี้ยงมาให้มันเป็นแบบนั้น กษัตริย์เทรสนะครับผม ก็คือเลี้ยงเลี้ยงม้า ให้มีนิสัยดุร้ายนั่นเองครับผม อะไรกัน ราชาแห่งเทรส ม้าพวกนี้จะกลายเป็นสัตว์ป่าที่บ้าคลั่ง และชิงชังมนุษย์ มันจะทำตามที่ข้าปรารถนาไงล่ะเจ้าชาย ท่านยังคิดที่จะปฏิเสธการแต่งงาน เพื่อผูกสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรเราอยู่อีกหรือไม่ หมายความว่า หากเราไม่อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงทามิลิส ก็จะจับเราให้ม้ากินงั้นหรือ นี่คือคำเตือน ขู่กันชัดๆ กษัตริย์เทรสนะครับผม ขู่อิสมินนะครับผม ถ้าไม่แต่งกับทามิลิสก็เป็นอาหารม้านะครับผม เจ้าชายเอ๋ย ถ้าหากเจ้าต้องการจะครอบครอง ข้าจะมอบม้าหนึ่งตัวในนี้ให้เป็นของขวัญให้กับเจ้าว่าอย่างไร ย้อนไปยังประวัติศาสตร์ยุคโบราณอันไกลโพ้น ความดำมืดที่ดิ่งลึก ค่อยๆคืบคลาน อันนี้ก็เป็น ภาพใหญ่ต่อเนื่องกันนะครับผม บริเวณ ใต้ดินในปราสาทที่เลี้ยงม้านะครับ ภาพใหญ่ ก็จะเห็นว่ามีกำแพงศิลา กั้นขวางเอาไว้นะครับผม นะครับ อาณาจักรเรามีทองแดงที่จะนำมาทำอาวุธอยู่มากมาย บรรดาอาชาขนองศึกนี้ ที่พร้อมรบในศึกสงครามย่อมย่อมเป็นแสนยานุภาพที่ขาดไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น หากเราเกี่ยวดองเป็นทองแผ่นเดียวกัน เราจะยิ่งใหญ่หาได้เปรียบ สมดังที่เจ้าชายปรารถนา กษัตริย์เทรสนะครับพยายาม เกลี้ยกล่อมอิสมินครับทั้งขู่ทั้ง กล่อมนะครับผม บรรดาม้าโหเป็นคอกเลยครับเป็นฝูงนะครับทั้งหลายตัวนะครับ ฮิ นะครับ ทางด้านเจ้าชายอิสมินนะครับผม ราชาแห่งเทรส คิดจะขู่จับเราโยนเป็นเหยื่อของม้า เพื่อให้เราทำตามที่เขาต้องการสินะ อิสมินนะครับผมยังคงนิ่งเงียบ ไม่มีคำตอบใดๆให้กับกษัตริย์เทรส กษัตริย์เทรสพลางนึกในใจ เจ้าชายยังไม่ตอบอีก ข้าจะต้องทำเช่นไร จึงจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเจ้าชายองค์นี้ได้ แม้แต่ข้าแม้แต่ข้าคนนี้ก็ยังรับมือยาก จะทำอย่างไรดี หรือว่าต้องจัดการเจ้าหญิงแห่งอียิปต์ คนนั้นให้สิ้นซาก ใช้ทุกวิธีแล้วนะครับอิสมินก็ไม่ใจอ่อนนะครับ สุดท้ายตัดสินใจคิดจะฆ่าแครอนะครับผม ตัดกลับไปทางด้านแครอนะครับผมที่อียิปต์นะครับ นี่ติตี้จ๊ะ ตั้งแต่เมมฟิสออกเดินทางไปก็ผ่านมาหลายวันแล้ว เมมฟิสไม่ได้แจ้งข่าวอะไรมาเลย ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่ป้อมตูโรนั้นควบคุมได้แล้วหรือยัง องค์หญิงเพคะท่านอิมโฮเทปบอกว่า ขอให้วางพระทัยองค์ฟาโรห์เพคะ ข่าวดีอาจจะมาถึงในเร็ววันก็ได้ ทางด้านนับเทล่านะครับผม องค์หญิงเพคะ วันนี้เป็นวันที่ให้เด็กๆได้เข้าเฝ้านะเพคะ เด็กๆมารอที่อุทยานแล้วเพคะ อ่ะ จริงด้วยสิ ได้เวลาแล้วนะนับเทล่า แครอนะครับผมก็จะออกไปพบกับ บรรดาเด็กๆที่มาเข้าเฝ้านะครับผม รอกันนานไหมจ๊ะเด็กๆอ่าครับ แครอก็ออกมาพบเด็กๆนะครับ องค์หญิงองค์หญิงมาแล้ว เจ้าหญิงมาแล้วนะเจ้าหญิงมาแล้ว ว้าวดอกไม้สวยจัง เพคะองค์หญิงมีกลิ่นหอมด้วยเจ้าหญิงเนี่ยข้าปลูกไว้ที่สวน ข้าน้อยนำเอาองุ่นลูกโตมาขอรับ บรรดาเด็กๆนะครับผมเห็นแครอต่างก็ดีใจนะครับ แต่ละคนก็มี ของที่นำมาถวายแครอนะครับส่วนมากจะเป็นผลไม้นะครับผม เจ้าหญิงนี่อร่อยมากเลยนะ เจ้าหญิงนี่ด้วยเจ้าค่ะนี่ก็อร่อย ทางด้าน ในกอง ยูนัทนะครับผม เฮ้ลูก้า พักนี้สีหน้าท่านไม่สู้ดีเลย อืม ข้าไม่เป็นไรหรอก เพียงแต่มีเรื่องให้คิดมากนะครับ ลูก้าก็ทักทายในกองยูนัสนะครับผม ข้าเองก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจระหว่างที่องค์เมมฟิสไม่อยู่ พระนางแครอประทับที่วังนี้ เราจะปล่อยให้เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นไม่ได้ ต้องระวังให้มาก ข้ารู้แล้ว แม้ฟาโรห์ไม่ได้ประทับอยู่ แต่อาคันตุกะก็ยังมาก พ่อค้าจากไอโอเนียแจ้งว่าอยากจะเข้าเฝ้าพระนางแครอ พระนางเองก็ยินดีจะให้พ่อค้าที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเข้าเฝ้า เพราะพระนางประสงค์จะถามเรื่องราวต่างๆ ถัดไปทางด้านอิมโฮเทป องค์ราชินีมีพระราชสารพะยะค่ะ เอ๊ะ จากเมมฟิสเหรอท่านอิมโฮเทป มิได้พะยะค่ะ จากพระราชาแห่งทรอยพะยะค่ะ อะ ทรอย ส่งสารเชิญมาถึงเมมฟิสอีกแล้ว เชิญให้ไปยังนครหลวงแห่งทรอย อาณาจักรทรอยนะครับ ก็มีจดหมายเชิญเมมฟิสไปยังดินแดนอาณาจักรทรอยนะครับผม เพื่อเป็นการขอบพระทัยที่แย่งชิงนครหลวงทรอยคืนมาจากราชาแห่งฮิตไท จึงขอทูลเชิญฝ่าบาทพร้อมด้วยองค์หญิง เสด็จยังปราสาทแห่งทรอย ทรอย อาณาจักรแห่งตำนานม้าไม้ ใช่แล้ว มีอยู่ในเทพปกรณ์นำกรีก อยากจะไป อยากจะไปด้วยจริงๆ ให้ฉันไปด้วยหรือเนี่ย ว้าย อยากจะไปจริงๆ แค่รอนะครับ ก็ดีใจนะครับผมจะได้ไปดินแดนอาณาจักรทรอยนะครับผม ทางด้านติตี้ เดี๋ยวก่อนเพคะองค์หญิง ทรงตื่นเต้นเกินไปแล้ว องค์หญิงเพคะ เราอะเคยมีประสบการณ์ ประสบการณ์ที่น่ากลัวมาก่อน วิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุนที่ทรอยนะเพคะ องค์เมมฟิสรู้เข้าอ่ะ ต้องทรงกลิ้วแน่ๆ อ้าจริงด้วย ฉันน่ะชอบประวัติศาสตร์มาก ก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้แต่ว่าพอมีราชสารเชิญมา ก็นะ อยากไปขึ้นมาทันที เพราะว่าจะได้ไปเห็นประวัติศาสตร์ด้วยตาตัวเอง พร้อมกับเมมฟิส ตื่นเต้นใจเต้นตึกตักเลยล่ะ ไม่เข็ดเลยนะเพคะองค์หญิง แต่ว่าท่านอิมโฮเทป ข่าวจากเมมฟิสมาช้าจังเลยนะ หรือว่ามีเรื่องที่จัดการยากอยู่นะ ฉันเป็นห่วงเอามากๆ ทูลองค์ราชินี เมื่อสักครู่กระหม่อมได้ส่งม้าเร็วไปอีก อีกไม่นานข่าวจากฟาโรห์คงจะมาถึงพะยะค่ะ ฉันจะต้องสงบจิตสงบใจรอคอยการกลับมาของเมมฟิส แต่เพราะอะไรนะ รู้สึกใจคอไม่ดีเลย นับตั้งแต่เมมฟิสเดินทางไป ความหวาดหวั่นก็ยังก่อก็ยิ่งก่อตัวขึ้น เมมฟิส ฉันอยากจะอยู่ข้างกายท่านตลอดเวลา ฉันอยากจะไปที่ป้อมตูโรกับท่านด้วย แค่รอนะครับ ก็ยังรู้สึก เป็นห่วงเมมฟิสนะครับผม ตัดกลับมาที่เขาคนนี้นะครับผม The Best นะครับ The Best The Best ในด้าน The Best ในด้านชั่วร้าย เนบาเมนนั่นเองครับผม พ่อเว้ย ไอ้เจ้าเปโตร มันมัวไปทำอะไรอยู่ ตั้งแต่หายหัวไปก็ยังไม่กลับมา นี่มันหายไปไหนกันแน่วะ หรือว่ามันแอบหนีข้าไปแล้ว ไม่สิ ไม่มีทางเป็นเช่นนั้น เจ้านั่นไม่มีทางทิ้งชีวิตอันหรูหราในวังนี้ไปได้ แล้วมันหายหัวไปไหนกันแน่นะครับ เปโดรนะครับ ก็โดนพวกที่แหกคุกออกมาจากเรือนจำนะครับ จับตัวไปนะครับผม นี่เองยังไม่รู้นะครับ ตัดมาทางด้านอิมโฮเทปครับ ทูลองค์ราชินี มีราชทูตจากต่างแดนมาขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ อ่ะ เราจะไปเดี๋ยวนี้แหละจ้า ข้าพระองค์มาจากดินแดนคาเคมิส มาเพื่อเปิดความสัมพันธ์กันระหว่างอาณาจักรทั้งสอง ขอทรงพระกรุณาด้วย โอ้ เจ้าหญิงแห่งนาย นั่นคือเจ้าหญิงแห่งนายผู้ลือเรื่อง ราชทูตจากคาเคมิสนะครับผม ได้จ้าท่านราชทูต เรามาพบท่านในฐานะตัวแทนของฟาโรห์นะ ส่วนเรื่องคำตอบ คงต้องให้ฟาโรห์มาตอบในภายหลัง ขอเชิญท่านพักผ่อนให้สบายก่อนเถิด โอ้ เป็นองค์หญิงที่งดงามสมคำล่ำลือเลย กลับบ้านไปมีเรื่องเล่าแล้ว โอ้ย ออกงานทีไรรู้สึกตื่นเต้นทุกทีเลยทีตีตี้ เมมฟิสกลับมาต้องรายงานให้รู้ นี่ตีตี้ คาเคมิสเนี่ยอยู่ใกล้ซีเรียสินะ เออหม่อมฉันก็ จุดจุดจุดนะครับ ตีตี้ก็คือไม่รู้นั่นเองว่าคาเคมิสอยู่ตรงไหนนะครับผม แต่ว่าเมมฟิสยังไม่ติดต่อมาเลย เพราะอะไรกันนะ เหตุจลาจล เพราะขาดแคลนอาหาร รู้สึกกังวลยิ่งนัก ป้อมตูโรจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ เมมฟิส ระวังตัวด้วย ตัดกลับมาบริเวณป้อมตูโรนะครับผมที่เกิดเหตุจลาจล โอ้ว้าโอ้ประชาชนนะครับก็โวยวายนะครับ เอาอาหารมาเอาอาหารมา ถอยไปถอยไป เอาอาหารมาให้ข้า ไอ้ในคลังเสบียงของอียิปต์มีอาหารกองเป็นภูเขาเลยเอามาเอามา ประชาชนนะครับต่างก็ แย่งชิงอาหารนะครับผม ทางด้านแม่ทัพมินูเอลนะครับผม ทุกคนอย่าโวยวาย เรามีเสบียงเท่าไหร่ เราจะแจกจ่ายให้หมด ผู้ใดได้แล้วก็ขอก็ขอให้ถอยออกไป แต่ประชาชนก็ไม่ฟังนะครับผม เอาอาหารมาอีกเซ่เอาอาหารมันหน่อย เฮ้เจ้าได้แล้วก็รีบออกไป ท่านแม่ทัพมินูเอลน่าแปลกมากครับ เราอะก็แจกอาหารไปเยอะแล้วทำไม ถึง ประชาชนเข้ามากันไม่หยุดหย่อน แจกไปเท่าไหร่คนก็ยังไม่เลิกโวยวายเลยแปลกมาก ไม่ปกติแล้ว ใช่ขอรับท่านแม่ทัพมินูเอล ให้ไปเท่าไหร่ ก็ไม่พอใจเสียงโวยวายก็ไม่ลดลง ที่สำคัญสังเกตดูเป็นคนหน้าเดิมๆเข้ามาเติมตลอดครับ ท่านในกองประจำป้อม สังเกตได้ถึงความผิดปกตินะครับผม ยิ่งโวยวายเสียงดังขึ้นทุกที เอาของกินมา เอาอาหารมา เอาอาหารมาหน่อย ท่านแม่ทัพมินูเอล แจกจ่ายอาหารไปเท่าไหร่ คนก็ยิ่งมากขึ้นทุกขณะเลย เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ทันใดนั้นนะครับผมเมมฟิสก็สังเกตได้ถึงความผิดปกติ ท่านแม่ทัพมินูเอล ข้าสังเกตว่ามีทหารแฝงตัวอยู่ ในฝูงชน ที่ที่โวยวาย ฮะ ทหารหรือพะยะค่ะ ทันใดนั้นนะครับผม เมมฟิสนะครับก็โดนลอบทำร้ายลูกธนูพุ่งมายังเมมฟิส ชึกชึบชึบ อ๋อ ธนูยิงฝ่าบาท เมมฟิสก็โดน ธนูนะครับ โดนธนูยิง ทุกคนอย่าประมาทมีทหารแฝงตัวอยู่ในฝูงชนที่โวยวาย พวกเราเตรียมพร้อมสู้ศึก มันเป็นทหารดินแดนไหนกัน องค์ฟาโรห์นะครับ โธ่เว้ย ทหารพวกนั้นมันเป็นใครกัน เมมฟิสนะครับผม ได้รับบาดเจ็บนะครับถูกธนูยิงนะครับผม ก็ยังเจ็บใจนะครับ น้อย ทหารพวกนั้นมันเป็นใครกันนะ มันเล็ง ลูกศรที่องค์ฟาโรห์อย่างเห็นได้ชัด นั่นมันทหารอัสซีเรียนี่ แม่ทัพเมนูเอลนะครับ ก็รู้ได้แล้วว่าเป็นทหารจากดินแดนอัสซีเรีย ว่าไงนะ ทหารอัสซีเรียเหรอ น้อย ที่แท้ก็คืออัสซีเรีย คู่แค้นของข้า เช่นนั้นมันก็มีแผนการปลอมเป็นชาวบ้าน ก่อจลาจล เพื่อจะรุกรานอียิปต์เรา อ่าเจ้าชายอากอนนั่นเองครับผม โอ้ ไม่ได้พบกันนานเลยนะเมมฟิส ยังไม่ตายหรอกหรือ ฟาโรห์แห่งอียิปต์ ราชาอากอนนะครับมาพร้อมทหารอัสซีเรีย อ๋อ ใช่ราชาอากอนแห่งอาณาจักรอัสซีเรียจริงๆ เฮ้ย ราชาอากอน เจอกันอีกครั้งนะครับผมเมมฟิสกับอากอนนะครับผม เมมฟิสเจ้าบังอาจตัดแขนข้า ข้าได้ยินข่าวลือว่าเจ้าไม่อยู่ที่อียิปต์ นึกว่าเจ้าตายไปแล้วเลยจะมาดูสักหน่อย นี่เจ้ายังไม่ตายเหรอ พร่ำอะไรออกมานะราชาอากอน แผนสกปรกปลอมตัวเป็นประชาชนที่เดือดร้อนจากการขาดแคลนอาหาร แล้วก่อเหตุจลาจลหวังจะรุกรานอียิปต์เรา เจ้านี่ช่างเป็นชายเจ้าเล่ห์กลิ้งกลอกไม่เปลี่ยน สามหาวนักเมมฟิส คราวนี้แหละ ข้าจะต้องบั่นคอเจ้าลงมาให้ได้ หาวเดียวข้าก็หลับแล้วเจ้าอากอน เข้ามาเลยอากอน คนเจ้าเล่ห์เพทุบายขั้นสุดอย่างเจ้า ข้าไม่มีวันปล่อยให้เหยียบดินแดนอียิปต์ไปได้หรอก เจ้าเมมฟิส เจ้าอากอน ยาก อ่านะครับผม แล้วเมมฟิสก็ปะทะกับอากอนนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ